น้องต่างนี่แก้มเป็นขีดเลยฮะ
<laughs> ผมเป็นหูปีศาจ
พี่โบไปไหนแล้ว พี่โบก็ยังอยู่ดีนะฮะ อยู่ดีกินดี What like food is from India?
ใช่อยู่ดี กินดี นะ
What like food
อินโด
is from India คือชอบกินอะไรในอินเดีย
เออ What's name you nice to meet you to from Indonesia
ข้าวผัด ป่ะ ฝาก
หมายถึงว่าอาหารอินเดียเหรอ
โอ้โห ดู
Good luck from Indonesia.
นี่นะผมใส่ถุงมือแล้วทุกคน
Hi, good luck. โอ้โหอันนี้คือรอยขีดข่วนใช่ไหม
นี่ผมใส่ถุงมือนะ ใช่แล้ว โอ้เหนื่อยเหนื่อยขอบคุณที่เหนื่อยครับ ขอบคุณที่นั่งพักเหนื่อยไหมครับเหนื่อยครับเหนื่อยแทนขอบคุณมากที่เป็นห่วงนะฮะ สงสารพี่น้องโหดจริงครับผม พี่ตัง อะไรอย่าลืมมาไลฟ์บ่อยๆ คราวหน้าต้องมีพี่โบมาแล้วแหละ Welcome to China after the episode. Yeah.
เขาบอกว่าอย่าลืมเอาลำไยมาฝากแม่ๆด้วย
What name? Night Unite meet you to from Indonesia. My name is you can call me Bank. Yeah. คืนนี้ต่างจะมาไลฟ์เปล่า Good luck in from Indonesia.
I don't know.
Thank you.
I don't know.
หลงเธอทั้งสองแล้วคุณเมนยาขอบคุณมากครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้อง
Love you from this.
นี่นี่นี่ มันเป็นการ
โอ้ย
ให้ความรักกันและกันนะฮะ นอนกัด
moment moment แหละ moment แหละโอ้ยโอ้ย
The moment
โอ้ย
คนไหนจะเป็นพี่แบงค์จีดีฮะคนไหน ตัวไหนจะเป็นพี่แบงค์จีดี
ไม่ใช่ the moment อย่างนั้นดิ
วันนี้บอยไม่มีเวิร์กช็อปใช่ครับหรือมีว่าผมอาจจะไม่รู้ก็ได้ รู้ได้ไงอยู่ดีก็ยินดี
พี่แบงค์โปรโมท เขาบอกว่าอยากให้พี่แบงค์โปรโมทเพลงลืมไม่ลงให้หน่อย
นักรบต้องมีบาดแผลน้องน่ารัก so cute น้องหมาน่ารักผมมากครับ
พี่แบงค์พี่แบงค์
ว่าไงครับ
พี่แบงค์เขาบอกว่าให้พี่แบงค์โปรโมทเพลงลืมไม่ลงให้ผมหน่อย
อะไรนะ
โปรโมทเพลงลืมไม่ลงให้หน่อย
อ๋อใครนะครับที่มีประสบการณ์ลืมไม่ลงนะฮะก็พิมพ์เข้าไปในแฮชแท็กลืมไม่ลงกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปฟังนะครับเพลงลืมไม่ลงของน้องตังนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าดีมากๆครับผมต้องลองไปฟังกันนะ
อ่า พี นี่
ใช่ฟังแล้วจะลืมไม่ลงต้องพูดอย่างนี้
นี่ ชอบชอบ
แต่ตอนนี้ต้อง ลืมไปก่อนนะฮะเพราะว่า
Have you ever come to
โอ้โห
<laughs> โอ้โห
ดูมาแต่นะเดี๋ยวดูมาแต่เฮ้ยจะโอ้โหมันจะชาร์จผมอีกแล้ว ดูนะดูนะดูนะเนี่ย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 มันเนี่ยเนี่ยโอ้โหเนี่ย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 
เออนะ เออ
มันจะชาร์จผมอย่างเดียวเลย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
โอ้โหเป็นหมาตัวเล็กที่แบบแรงเยอะมาก
กระแทกคาง โอ้ โอ้ไม่นะ
เป็นหมาตัวเล็กที่โหดมากโอ้ยตายแล้ว
ตามไม่ทัน ผมว่าสวัสดีพี่แบงค์พี่ตังสวัสดีครับพี่ต้องลอง cover แล้วแหละ
สวัสดีครับผม
cover อะไรดีอะ cover เพลงลืมไม่ลงเหรอ โอ้ยทำไมหน้าตาแบบนี้คุณเมย์
ได้เปล่าได้เปล่า
ครูมิ้งหายจ้าครูมิ้งข้างหน้าจะไปสอนต่อนะฮะ อีกสักยกไหมหนีดิ เอ้ย
อีกสักยกไหม
มาดิมาดิ ดูความเมามัน
ชินดา play to from you see.
ดู โอ้โห ทุกคนเมื่อกี้ผมหลุด เมื่อกี้ผมหลุด ฮัลโหลมาแล้วเมื่อกี้ผมหลุดน่ะ ให้น้องเขาพักก่อนนะผมก็ขอพักด้วยเอา พี่ต่างไปแล้ว ผมหลุดอ่ะ เน็ตมันไม่ค่อยดีอ่ะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย กับข้าวมายัง
ยังครับรอแป๊บนึงลูก
กับข้าวมายังไม่มา
มาม่าแช่เนื้อไว้ให้อยู่รอแป๊บนึง
น้องซนมากไหมคะซนสุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเลียเท้าเดี๋ยวโดน
ๆอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยฮะ สงสัยจะหิว ชนกระเด็นเลยโอ้โหผมนี่กระเด็น
เหรอ ทำไมหนูเลือกกับพี่แบงค์อะลูก
เฮดบัตใส่แบงค์อะ กระโดดเอานะเอาหัวโขกหัวแบงค์
ทำไมอะลูกนะ อย่าหยุดหยุดเลย หยุดเลย
สั่งน้องนั่งหน่อยนั่ง
นั่งลงลูกนั่งลงแต่นั่งลง
ดีดมาก
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
วันนี้นอนไหนคะอ๋อมีที่นอนครับมีห้องส่วนตัวครับผม
นั่งลง นั่งลงลูกนั่งลงเออตินบอกน้องนั่งลงดิเฮ้ยนั่งลงได้แล้ว
นั่งลงได้แล้ว
นั่งลงลูกแม่พี่ตินเก่งมากครับบอกน้องน้อง น้องนั่งลงน้อง เฮ้ยไม่ฟังเลยตบตาสิ
<laughs>
เป็นแต่นั่งลง
เล่นกับน้องทีไม่ต้องออกกำลังกายใช่เลยครับ
หยุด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 
คนนี้นะครับชื่อมาตินนะครับคนเล็กชื่อมาแต่เป็นตัวเมีย
กัดกันอีกแล้วกัดกันอีกแล้วนั่งลงลูกรักรักทั้งคู่แหละ โอ้ย
ดูเดือดมาก
นั่งลง แต่ นั่ง
ขอพักหายใจก่อนนะครับทุกคน
ทำไมอ่ะ
ฮะ
เหนื่อยแล้วพี่แบงค์
โหเล่นกับน้อง สุดๆเลยอะดูดิดูไปอย่างเงี้ย
นั่งลงเกินพี่แบงค์หนูต้องเปลี่ยนเสื้อแล้วเนี่ยเหม็นแน่เลย
ฮะ ไม่เป็นไรมีน้ำหอมมา
คืออับอับ
ฮะ
อับ
มีเสื้อมาก็เอามาดิ
นั่งลงนั่งลงอย่าแย่งกัน
พี่ผมไม่ยอมนะฮะให้เสื้อเหม็น
อย่าแย่งกัน
น้องมาตินมองมาหาพี่แบงค์มา หาพี่แบงค์เอาเร็ว
ไม่ไปหรอกตีนใครอ่ะ
ติน
ตีนเฮ้ยมึงจะมุดกลับไปเกิดกันเหรอ
ติน <laughs> กลับกทมวันไหนครับยังไม่รู้เลยครับ แล้วแต่อารมณ์และทรงผมนะฮะ
เดี๋ยวมาเช็ดหน้าก่อน
ตัวอ้วนมากอันนี้หมายถึงมาตินมาแตนหรือหมายถึงแบงค์ superboy ครับ <laughs> ตัวอ้วนมาก ตัวนี้แม่ โอ้เฮ้ยน้องมาแต่เลือกถูกคนมากลูกมานี่มา มานี่มา
ไปนั่งกับพี่แบงค์สิลูกมาขอเช็ดหน้าก่อนทำข้าวให้กินก่อน
โอ้ โห
มาแต่ตัวเรา
นี่เบาแล้วเหรอมาตินหนักเท่าไหร่เนี่ย
มาตินหนัก 11 กว่า
11 โลเหรอ
น่า12แล้ว
แน่นแน่นมาก
พ่อมันหนักแค่15เอง
พ่อหนัก15ลูกเพิ่ง5 เดือนหนัก11แล้วอะ ลูกอย่าหันตูด น้องอย่าหันตูดอย่าหันตูดอย่าหันตูด
มาแต่หัวมันเป็นแผลโดนมาตินกัดเหรอ
หรอ ทะเลาะกันเหรอลูก
ทะเลาะกันแย่งตักมา
โอ้ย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 
ไปดิไปหาพี่แบงค์ไปหาพี่แบงค์ เฮ้ยเฮ้ยใคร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 หายใครใครหายใครใครหายเฮ้ย
ปุ๊บปุ๊บ สินสอดน้องแพงไหมแพงมากครับ
ไม่มากหรอก
ตัวละประมาณ100,000นะฮะ
โอ้ยเวอร์ เวอร์
สายนักกล้ามสายแข่งพวกนี้ฮะเป็นแชมเปี้ยน
เฮ้ย เฮ้ยใครหายเฮ้ย มาทำข้าวก่อนเดี๋ยวพี่นะ
อากาศที่สระแก้วดีไหมดีครับผม ลมเย็นนะฮะไปไหว้พระมาลมเย็นมากเลย
อุ้ยจูบลูกตาเฉยเลยเจ็บเลย
อยากโดนเรียกว่าน้องน้องเนี่ยเหรอ
น้ำลายน้ำลายใครเนี่ย
มาแต่มาแต่เร็ว
ไปหาพี่แบงค์
มาแต่เร็ว เลือกให้มันถูกคน
ไปดิพี่ตินเอาไปดิ
มาตินเร็วมาติน
ไปไหม ตินไปไหม ตินไปไหม ตินไปไหมมาจับดิเดินมาจับเดินมาอุ้ม
แล้วพี่แบงค์สินสอดเท่าไหร่โอ้โหนี่แพงมากเลยครับคนนี้ แพงกว่า เห็นไหมฮะเห็นนะทุกคน
เฮ้ยใครหายเฮ้ย ใครหาย เฮ้ยใครหาย โดนใครหายอ่ะ ไอตัวกัดใครเฮ้ยเฮ้ยตีนใคร ตีนใคร ตีน
อุ้ย
ใครอ่ะเอาแล้วเอาแล้ว
อุ้ย อุ้ย
ตีนใครเฮ้ยตีนช่วยมาด้วย
จับแม่มันจับแม่ดีกว่า
ตีน ไม่แรง ช่วยมาด้วยโอ้ยโอ้ย คันอยู่คันอยู่
เอ้า ไม่ช่วยแม่แล้ว
คันอยู่
ปล่อยแม่โดนตี
คันอยู่คันอยู่ ช่วยมาด้วย
โอ้โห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 สายโทรศัพท์โอ้โหโอ้โหมือ <laughs> น้อง
ยากัด
ฉุดแทนแล้วนะ
พี่แดง
ขอบีบแก้มหน่อย บีบก้นแทนนะแก้มก้นเป็นแก้มก้น แก้มก้น อือหืออือหือแน่น ดูพุงดูพุงโอ้โหดูพุงโอ้โห โอ้โห
เร็วเร็วพี่แบงค์พี่แบงค์
ตัวนี้ขายต่อเท่าไหร่ โอ้มาตินไม่ได้
มาแต่มามาแต่
มาแต่ไป
แต่มามาจุ๊บขอจุ๊บหน่อยขอจุ๊บหน่อย
อ่ะมาตินตานายแล้ว
ขอจุ๊บหน่อยขอจุ๊บหน่อยขอจุ๊บหน่อย
โอ้โห11 โล ยกเวทเลยไหมเนี่ย สวัสดีครับแกล้งน้องอีกแล้วแบงค์ <laughs> ไม่ได้แกล้งเลยอุ้ย น้องกับพี่แบงค์ใครซนกว่ากันต้องถามนี่เลยถามคนเลี้ยงเจ๊
พี่แบงค์ครับ
ทำไมเป็นพี่แบงค์อะพี่แบงค์ไม่เห็นดื้อโอ้ยมันจะ โอ้ยจะงับหน้าแบงค์อีกแล้ว
แต่ลูก
โอ้โหฟูฟูหลบได้หลบได้ ปุ๊บ
แต่ แอะไม้ ต้องไม้เรียวแล้ว
มาตีนมองกล้องมองกล้อง
มามะ
นี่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 มองกล้องเร็ว น้องมาตินเร็ว
ไปล้างหน้าแล้วทำกับข้าวให้ก่อน
เฮ้ยเห็นหน้าตัวเองป่ะเห็นหน้าตัวเองในกระจกป่ะ นี่นี่นี่ใครอ่ะนี่ใครอ่ะ เฮ้ย ไปแล้ว อ๋อ ไปมาอีกแล้วมาอีกแล้วไม่ให้พักเลย ไม่ให้พักเลย อุ้มน้องดีเหมือนออกกำลังกายใช่เลย สู้แรงที่ผมมีกล้ามแขนนะเพราะว่าเล่นกับหมาเนี่ยนะฮะ
วันนี้กินผักโขมฟักทองแครอทแล้วก็เนื้อเนาะ
กินผักเหรอ
กินผักครับ
เอาพวกนี้กินผักเหรอเนี่ย
กินผักโขม กับฟักทอง มาหมาดูกินนมไหมลูก
ดู
นี่
กล้ามแน่น
เฮ้ ผักโขม ผักโขมมาตีน
นี่ผักโขม ให้หมากินผักนะครับตอนนี้
ก็แครอท
แครอท
แล้วก็ เอาตะไคร้ไปกัดเล่นอ่ะ
พี่ แบงค์กับน้องใครแรงเยอะกัน โอ้โหนี่มันคำถามไม่ง่ายครับน้องสิครับแรงเยอะกว่า
นั่งลงนั่งลงอ่ะชอบกินตะไคร้
นั่งลงแล้วอุ้ยน่ารัก
นั่งลง นั่งลงนั่งลงก่อนลูกดีๆอ่ะ
กินตะไคร้เหรอ
ใช่ชอบ
ไม่ใช่หัวหอมเหรอ
ไม่ใช่ตะไคร้ตัวหอมกินไม่ได้ ไหนมานี่มานี่ครับพี่แบงค์ดู อ่ะนั่งลงลูกนั่ง
น้องๆคิดถึงแบงค์นะลูก
นั่งลงนั่งลงเก่งัมากครับเก่งมาก
คร บ อ่ะนั่งลงก่อน
โอ้หมอบเลยเหรอนั่งลงก่อนไหมยังไม่ได้บอกให้หมอบเลยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่งลงแต่นั่งลง
โอ้โห
นั่งลง
ประมาณนึงประมาณนึง
อันหนึ่งอ่ะพี่แบงค์
นี่ได้มาแล้วไม้กายสิทธิ์
อ่ะสองอันเดี๋ยวถาม ไป
ใช้จากหัว
ยื่นให้เลย นั่งลง บอกนั่งลงนี่
นั่งลง
นั่งลงลูกเก่งมาก
ไม้กายสิทธิ์ เอาไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหวัดดีก่อน แต่นั่งลงดีดมากเออผักเลยบอกนั่งลงดิ
สวัสดีก่อนครับสวัสดีก่อน
แต่นั่งเดี๋ยว
อ่ะสวัสดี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 
มันบอกน้อง บอกน้องหวัดดีก่อนลูกน้องบอพอ
สวัสดี อ๋อสวัสดีแล้วอ่ะ มาร์ตินครับ
โอ้หมอบหมอบด้วยหมอบด้วย
เอาไปเลย
พี่แต่หวัดดีค่ะ
พี่แต่แย่งของพี่
อย่าแย่งกันนะ
พี่ต่างพี่แต่อันนี้เอาพี่แต่อันนี้
นั่งลงแต่นั่งลงนั่งลงนั่งหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะนั่งลงนั่งลง นั่งลงหวัดดีค่ะโอ้ยเก่งจังเลยหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะอีกรอบนึง
สวัสดีก่อน
หวัดดีค่ะอ่ะเอาไปได้
โอเค
แล้วก็จะเละห้องมาก
แล้วก็แย่งกันอีก
ปล่อยมันปล่อยมัน ชอบตะไคร้ มาทำกับข้าวให้ก่อน
เก่งมากเลย มีสายเข้า ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าเฟรนช์บูลด็อกเขาชอบเล่นตะไคร้กันเนี่ย ชอบแย่งกัน ทิ้งเลยอ่ะทิ้งเลยต้องเล่นต้องถือ ชักเยอร์ชักเยอร์เอาดิ เอาดิ เอาดิ ปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บ ใครจะไปยอมกันเล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำได้ทำได้โอ้โหได้ไปแล้ว เฮ้ยมีอันนึงมีอันนึง เฮ้ มองอีกอันนึงอะเด้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห เห็นหน้าน้องชัดๆแล้วนึกถึงสติ๊ด อ๋อ เลี้ยงน้องด้วยผักอยาก แล้วเลี้ยงพี่แบงค์ต้องเลี้ยงด้วยอะไรเลี้ยงด้วยเนื้อครับเลี้ยงด้วยหมูไก่ แบงค์กลับกทมเมื่อไหร่ยังไม่ทราบเหมือนกันเลยครับ โอ้แรงเยอะมากโอ้โห เอาสิ ผมไม่ยอมอ่ะ พี่แบงค์ไม่น่าจะสู้แรงน้องๆได้ อุ้ยอุ้ย ทำไมน่ารักแบบนี้ <laughs> โอ้โหโอ้โหจริงๆนะครับคือถ้าเกิดได้มาดึงนะฮะจะรู้ว่าน้องๆคือแรงเยอะมากโอ้โห โอ้โห ฟันน้องจะหักไหมลูกไม่หักครับผม คือน้องเป็น ฟันน้องมีไว้เพื่องับโดยเฉพาะนะฮะ ดึงพี่แบงค์กลับบ้านแทนได้ไหม ใจเย็นเดี๋ยวก็เจอกันนะจ๊ะทุกคน <laughs> ออกกำลังกายยามเย็นใช่ครับ บ้านพี่แบงค์อยู่ไหนไม่บอกหรอกครับ โอเค เน็ตผมมันเริ่มกระตุกแล้วทุกคน เดี๋ยวผมต้อง ขอพักไลฟ์ไว้ก่อนนะ ให้น้องหมา ผมก็เหนื่อยแล้วเหมือนกันเอาจริงๆ คือผมก็เหนื่อยแล้วเหมือนกันนะ ก็เลยขอพักก่อน น้องอะไรเยอะมาก พี่แม่ทำใจหนูละลายจริงเหรอ จริงหรือเปล่า มาอีกนะมาบ่อยๆ ได้ครับ ผมจะพยายามมานะฮะ ครั้งหน้าอาจจะไม่ใช่ มาร์ตินกับมาแต่นะครับผม ก็รอดูว่าผมจะมาไลฟ์ในเนื่องจากโอกาสอะไรนะฮะ พี่แบงค์ก็พักผ่อนเยอะๆนะครับ ได้ครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย กินข้าวด้วยนะ แล้วเจอกันครับ